สวัสดีครับ โอ้ยสวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับเหมือนเช่นเคยครับจะพยายามมาเจอกันทุกวันเจอหน้ากันแล้วทำยังไงครับ กดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากเอาไว้ด้วยทั้ง2ช่องทางนะครับทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube กดฟรีไม่เสียตังค์ที่เสียตังค์คือค่าอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆนะครับ เอ้าเดี๋ยวคลิปนี้มาคุยถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหน่อยจริงๆก็จะรอให้มันจบสองคู่คืนนี้ก่อนก็มาพูดก็ได้แต่ว่าเนื่องจากฟุตบอลเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เตะเลยนะครับพรุ่งนี้เตะคู่แรกเนี่ยเที่ยงคืนครึ่งเบรนท์ฟอร์ดเจอลิเวอร์พูลของผมนี่แหละนะทีมเชียร์ของข้าน้อยนี่แหละ ก็เลยว่าเอ๊ะวันนี้มาคุยถึงภาพรวมของ พรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ก่อนนะครับ อย่างน้อยที่สุดทีมในหัวตารางก็แข่งกันเกือบหมดแล้วเหลือสเปอร์คืนนี้นะครับ 3 ทุ่มจะไป เอ้ยไม่ใช่จะเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็ทีมท้ายตารางอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็จะเปิดบ้านเจอกับเชลซี ก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่นะเชลซีแต่ว่าผลงานระยะ ฤดูกาลนี้ก็กระท่อนกระแท่นพอๆกับลิเวอร์พูลนั่นแหละ แต่ทีนี้ ก่อนที่จะไปคุยกันถึง2คู่คืนนี้ก็ปล่อยให้เขาแข่งกันไปก่อนค่อยว่ากันเรามาคุยถึงที่มันจบลงไปมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อ2วันก่อน2วันก่อนหรือเมื่อวาน น่าจะเป็น2วันก่อนใช่ไหมที่ผมได้พูดถึง การฟันธงใส่สกอร์ คลิปฟันธงใส่สกอร์ใครได้ดูบ้างนะครับ คลิปนั้นเนี่ยนะครับ ผมขึ้นหัวข้อเอาไว้เลยว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้เดี๋ยวนัดเนี้ยนัด Boxing Day นัดที่2เนี่ยนะครับ ทีมในกลุ่มหัวตารางจะต้องมีสะดุด จะต้องมีสะดุดเพียงแต่ว่า ไอ้ทีมที่ผมคิดว่ามันจะสะดุดเนี่ยผมดันไปคิดว่าจะเป็นอาร์เซนอลที่จะสะดุดหรือไม่ก็สเปอร์ที่อาจจะสะดุด ผมไม่คิดเลยว่า2ทีมที่จะสะดุดเนี่ยมันกลายเป็น2ทีมที่ผมโคตรมั่นใจว่าจะเก็บ3แต้มได้นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้กับนิวคาสเซิลซึ่งทั้ง2ทีมเล่นในบ้านทั้งคู่ครับ โอ้โห ส่วนอาร์เซนอลเมื่อคืนครับเล่นเป็นคู่สุดท้ายพอ แมนซีกับนิวคาสเซิลซึ่งเล่นตอน4 ทุ่มเสมอทั้งคู่ อาร์เซนอลเล่นตอนเที่ยงคืนครึ่งของเมืองไทย ไล่ตบไบรตันแบบไม่ไว้หน้าเลยครับนำห่าง 3-0 ไบรตันตีไข่แตกก็ยิงไปเป็น 4-1 นะครับแม้ว่าจะโดนไบรตันไล่มาเป็น 4-2 แล้วช่วงท้ายเนี่ย มิโตมะหรืออะไรนะนักเตะของไบรตันที่เป็นชาวญี่ปุ่น นะครับเกือบจะยิงประตูที่2ของตัวเองแต่ว่าเจ้าตัวนี่มาจากตำแหน่งล้ำหน้าก็เลยโดน VR ริบคืนไปไม่งั้นเนี่ยช่วงท้าย เหลืออีกสัก นาที 2 นาทีใกล้จะหมดเวลาเนี่ยนะครับถ้าอาร์เซนอลโดนไล่มา 3-4 ก็ไม่แน่ครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บอาจจะเข้มข้นกว่าเดิมก็ได้เพราะไบรตันก็ถือว่าเป็นทีมที่มักจะทำผลงานกับทีมใหญ่ได้ดีแต่นั่นแหละครับอย่างน้อยที่สุดอย่างที่ผมบอกว่าอาร์เซนอลเริ่มพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามีจิตใจที่ห้าวหาญนะครับมิเกลอาร์เตต้ามีประสบการณ์ทั้งตอนเป็นนักเตะตอนเป็นสตาฟโค้ชกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่แมนซีผ่านการลุ้นแชมป์ผ่าน การเอาชนะความกดดันในการลุ้นแชมป์มาแล้วอยู่ที่ว่าเขาจะถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเองเนี่ยลงไปสู่ลูกน้องของเขาที่พยายามปะติดปะต่อมีทั้งตัวดาวรุ่งมีทั้งตัวเก๋ามีทั้งตัวซื้อเข้ามาใหม่ มันลงตัวนี่ขนาดขาดกาเบรียลเคซุสไปนะครับ แล้วก็เป็นจริงดังว่าเมื่อ แมนซิตี้กับนิวคาสเซิลพลาดยังไงครับทั้งสองทีมเนี่ย คือแมนซีเนี่ยผมให้ชนะเอเวอร์ตันเนี่ย 3-0 ผมก็มองว่ามันยังดูน้อยไปซะด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่า เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ยิงนำเร็ว แมนซีควรที่จะได้ประตูเพิ่มหลายต่อหลายครั้งแต่ก็อย่างที่ผมบอกในคลิปฟันธงว่า ถ้าแมนซิตี้ไม่พลาดกันเองยิงทิ้งยิงขว้างยิงติดโน่นยิงติดนี่กิ๊กกิ๊กกักกักรถพระป่าไม่คว่ำเนี่ยยังไง3แต้มมันก็เป็นของเรือใบ แต่พอมันเป็นไปตามที่ผม ขีดเส้นใต้เอาไว้แมนซิตี้ดันทำครับก็คือมีโอกาสยิง นะครับ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ก็มีโอกาสที่จะยิงประตูมากกว่า1ลูก นักเตะคนอื่นๆที่สอดทะลุทะลวงมาชนเสาบ้างโดนเซฟบ้างแต่ท้ายที่สุดแล้ว ในช่วงครึ่งหลังก็มาโดน จำชื่อไม่ได้ ปีกตัวจี๊ดน่าจะเคยอยู่กับ ทางด้านของ เลสเตอร์มาก่อน นะครับเคยอยู่กับเลสเตอร์มาก่อน ได้จังหวะ สวนขึ้นมาดึงหลอกนะครับมีเพื่อนอ้อมหลังไปให้แล้วก็ เดมรายเกรนะครับมีเพื่อนอ้อมหลังไปให้ก็ทำท่าจะจ่ายไม่จ่ายนะครับแล้วก็ปักหลักปั่นด้วยเท้าขวาโค้งเสียบสามเหลี่ยมหน้าต่างเสาสองเข้าไปสุดปัญญาที่เอดิสันโมราเลสจะเซฟเอาไว้ได้เรียกว่าแทบไม่ได้กระโดดเลยแค่ขยับปุ๊บเดียวบอลมันก็ถึงแล้ว แล้วก็ไม่น่าเชื่อเมื่อแมนซิตี้พยายามที่จะโหมบุก เพื่อที่จะเอาประตูขึ้นนำก็ไม่สามารถทำได้ สุดท้ายก็ต้องยอมเสมอ 1-1 แบ่งแต้มกันไปแล้วนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แมนซิตี้เสียแต้มในบ้านนะครับ ก่อนฟุตบอลโลกก็เคยแพ้คาบ้านให้กับเบรนท์ฟอร์ดมาแล้ว มันชักยังไงยังไง ในวันที่แมนซิตี้ มีเครื่องจักรถล่มประตูอย่างเออร์ลิง เบลฮาแลนด์จนตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมไหนไม่ว่าคุณจะเชียร์แมนซิตี้หรือเปล่า คุณก็ต้องคารวะ คุณก็ต้องคารวะให้กับผลงานของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ และเป็นการคารวะ ด้วยผลงานของฮาแลนด์ไม่ใช่คารวะเพราะว่าฮาแลนด์ยิงมากกว่าใคร ผมต้องพูดแบบนี้เอาไว้เพื่อเดี๋ยวจะมีแฟนบอลตลาดล่างก็เอามาเปรียบกับ ดาร์วินนูนเยสอีกไม่ต้องไปเปรียบครับ ผมเคยพูดมาตลอดตั้งแต่ทั้งสองคนย้ายทีม องค์ประกอบของทั้งสองทีมมันต่างกัน ตัวทำเกมตัวจ่ายบอลของแมนซิตี้ก็ยังคมกริบทุกตัว นำทีมโดยเควินเดอบรอยอิลคายกุนดูกันแจ็คกีริชโรรี่เบเนโดซินวาโฟเดนอะไรพวกนี้คือโอ้โหสามารถที่จะทะลุทะลวงไหนจะมีพวกวิงแบ็กซ้ายขวาอย่างเจ้าคันเซโลคลายวอลเกอร์อะไรต่อมีอะไรอีก ฮาแลนด์ ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว แต่ทำไมแมนซิตี้ ยังตามหลังอาร์เซนอล7แต้มนั่นคือสิ่งที่เราต้องคิด แน่นอนครับหลายคนอาจจะบอกว่าไม่ต้องไปกลัวเดี๋ยวแมนซิตี้ก็แซงใช่ครับ ส่วนตัวผมก็คิดแบบนั้นแล้วก็พยายามกระตุกความรู้สึกของแฟนอาร์เซนอลอย่างต่อเนื่องว่าอย่าเพิ่งเหลิงไปอย่าเพิ่งดีใจไปให้มันไปถึงเดือนมีนาคมก่อนผมก็จะย้ำคำเดิมว่าให้มันไปถึงเดือนมีนาคมก่อนถ้าอาร์เซนอลยังนำอยู่เมื่อนั้นแหละครับคุณก็จะสามารถได้ลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้อย่างเต็มตัวสิ่งที่ผมพูดมาผมไม่ได้บอกว่า มันจะมีแค่แมนซีกับอาร์เซนอลแต่เรากำลังมอง ทีมที่มีศักยภาพ นิวคาสเซิล ไม่ชนะ เมื่อคืนนี้ถามว่าเสียหายไหมเสียหายตรงที่ว่าเล่นในบ้านแล้วมีโอกาสเยอะมาก จะแจ้งพวกลองสตาร์พวกอะไรตัว มิดฟิลด์ที่เติมขึ้นมาเนี่ยมันควรจะจบสกอร์ได้ แต่ก็ยิงหลุดกรอบยิงนกตกปลาสุดท้ายก็ทำอะไรลีสไม่ได้ จบ 0-0 แบ่งแต้มกันไปแล้วนั่นก็ไม่แน่ใจว่า มันจะส่งผลในเรื่องของสภาพจิตใจในระยะยาวหรือเปล่านะครับเจอกับทีมลีดที่เกมรับไม่ดีนิวคาสเซิลยังยิงไม่ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวล เมื่อ แมนซิตี้พลาดเสมอนิวคาสเซิลพลาดเสมอแต่ทีมหนึ่งที่มาเรื่อยๆไม่หวือหวาและมักจะมีปัญหาในแคมป์สโมสรอยู่อย่างต่อเนื่องจนเมื่อช่วงฟุตบอลโลกเกิดขึ้น สโมสรทีมนี้ก็ได้เคลียร์ปัญหาของตนเองจบลงนั่นก็คือการ ปล่อยนักเตะที่ไม่มีใจแล้วออกมาวิพากษ์วิจารณ์แสดงความรู้สึกต่อหน้าสาธารณชน อย่างคริสเตียโนโรนัลโดกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองโรนัลโดไปเซ็นสัญญากับสโมสรในซาอุรับค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลก เรียกว่า200ล้านยูโรต่อปีไหมประมาณนั้น เขาเรียกว่าอะไร วินาทีละพันเหรอ <coughs> เรียกว่ารวยจัดไม่สนใจความสำเร็จนั่นคือความท้าทายของพี่โดคือกูรวยไม่สนใจ นะครับ ทีนี้พอแมนยูขจัดปัญหาตรงนี้คือก่อนหน้านั้นเป็นปอป็อกบาใช่ไหมครับพอป็อกบาไปเอามาเป็นโรนัลโดพอ เทนฮากพอแมนยูเคลียร์ประเด็นของโรนัลโดเสร็จ ก็ทำให้ผลงานของแมนยูนี้มาเรื่อยๆแล้วเสียประตู รู้สึกว่าเสียประตูยากขึ้นด้วย อาจจะมีโอกาสให้กับคู่แข่งบ้างแต่ดาวิด เดเคอายังเชื่อมือได้นะครับดาวิด เดเคอายังเชื่อมือได้เกมรับก็อาจจะมีสลับกันพลาดแต่มันก็นั่นแหละอย่างที่บอกพอกองหลังพลาดผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมมันก็ไม่เสียประตูแล้วการเอาชนะวูฟแฮมป์ตัน 1-0 มันเป็นผลงานที่อาจจะไม่ได้หวือหวามาก ไม่ได้หวือหวามากมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้ใครจะเชื่อครับแมนยูตามหลัง แมนซิตี้อยู่4แต้มด้วยจำนวนนัดเท่ากันพร้อมกันนั้นตอนนี้แมนยู กระโดดแซงสเปอร์ขึ้นมาอยู่ top 4เรียบร้อยแล้ว ด้วยจำนวนนัดเท่ากันด้วยนะครับ ตอนนี้แมนยูอันดับ4แข่ง16มี32แต้มสเปอร์หล่นมาที่5แข่ง16มี30แต้ม ลิเวอร์พูลอันดับ6แข่ง16มี28แต้ม และทีมที่เหนือจาก3ทีมขึ้นไปคือนิวคาสเซิลครับอันดับ3 17นัด มี34แต้มนั่นเท่ากับว่าตอนนี้แมนยูเนี่ยมองได้ถึงอันดับ3เพราะ แข่งน้อยกว่านิวคาสเซิล1นัดและตามหลังสาริกาดงแค่2แต้ม แต่แมนยูข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือประตูได้เสียเนี่ยเพิ่งจะบวกแค่4เท่านั้นเองคือยิงประตูได้ไม่เยอะแล้วเสียไปถึง20ลูก ก็ ประตูเสียเนี่ยมันก็อยู่ในเกณฑ์เดียวกับลิเวอร์พูลเนี่ยคือแมนยูเสีย20ลิเวอร์พูลเสีย19เห็นไหมครับและระยะหลังลิเวอร์พูลมักจะเสียนัดละลูก2ลูกตลอด แมนยูเองกลับเก็บคลีนชีทได้เรื่อยๆประตูก็มาเรื่อยๆเพราะนั้นเดี๋ยวลูกได้เสียเนี่ยมันก็ค่อยๆไล่ขึ้นมา มาเงียบๆมาเรื่อยๆถามว่าแฟนแมนยูจะมองถึงการลุ้นแชมป์ได้หรือเปล่า ก็มองได้ครับ แต่บังเอิญว่ามันมีทีมอย่างอาร์เซนอลที่ดูกระโดดกว่าเพื่อนก็คือตอนนี้มี43แต้มจาก16นัดเท่ากับแมนยูสเปอร์ลิเวอร์พูลรวมถึงแมนซิตี้ด้วย แล้วก็ตอนนี้แมนซิตี้แม้ว่าจะเก็บได้แต้มหนึ่งก็ยังอยู่อันดับ2นะครับมี36คะแนนตามหลังอาร์เซนอล7แต้ม ส่วนนิวคาสเซิลยังไม่โดนแซง นะครับยังไม่โดนแซงแต่ก็เก็บเพิ่มได้อีกแต้มเดียวมีแค่34แต้ม แล้วทุกคนก็จับตาดูให้ดีนะครับ Boxing Day นัดต่อไปอาร์เซนอลจะเจอกับนิวคาสเซิลนั่นหมายความว่าอาร์เซนอลคว้าแชมป์ครึ่งฤดูกาลได้ไหม อาจจะยังไม่ถึงครึ่งฤดูกาลดีเนาะเพราะว่ามันยังไม่ถึง19นัดเพิ่งจะแข่งกันไปนัด16นัดเอาเป็นว่าอาร์เซนอลคว้าแชมป์ ปีใหม่ คือคว้าแชมป์ในช่วง ก่อนจะขึ้นศักราชใหม่ไปแล้ว ด้วยจำนวน43แต้มจาก16นัด แล้วถ้านัดหน้าอาร์เซนอลเอาชนะนิวคาสเซิลได้ ก็จะทิ้งห่างไปแบบสุดกู่ อย่างน้อยที่สุดก็อาจจะใช้คำว่าตัดนิวคาสเซิลทิ้งไปได้เลยทีมหนึ่งศักยภาพอาจจะเล่นดีผลงานดีแต่ มันมีช่วงหลุดไงมันมีช่วงหลุดไม่คงเส้นคงวานี่ขนาด นิวคาสเซิลไม่แพ้ใครเป็น10นัดนะครับแล้วเมื่อคืนนี้ก็ยังไม่แพ้ ก็ยังแค่เสมอแต่นั่นแหละไอ้ไม่แพ้แต่มันเสมอมันก็หายไปทีละ2แต้ม2แต้มมันก็เคยเกิดปัญหานี้กับลิเวอร์พูลแล้วในปีที่ลิเวอร์พูล เป็นรองแชมป์แพ้แมนซิตี้แต้มเดียวนะปี 2019 ก็แพ้แต้มเดียวปี 2022 ก็แพ้แต้มเดียวมันก็มาจากการเสมอเยอะนี่แหละมันไม่ได้มาจากการแพ้เยอะหรอกเพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลก็ต้องระวังจุดนี้เอาไว้ด้วยนะครับ นัดหน้าซีดแน่นอนครับอาร์เซนอลเปิดเอมิเรตเจอกับนิวคาสเซิล อาจจะชี้ชะตาเลยว่านิวคาสเซิลดีพอที่จะขึ้นมา อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์ด้วยไหม แต่ถ้าแพ้อาร์เซนอลก็จบ ผมมองแบบนั้นนะครับผมมองแบบนั้น ส่วนอีกคู่หนึ่งเชลซีจะเจอกับแมนซิตี้นี่ก็เช่นเดียวกันครับคืนนี้เชลซีเพิ่งจะแข่งไป15นัดไม่รู้ว่าจะจบยังไงถ้าคืนนี้เชลซีชนะก็จะมี27นัดก็จะขึ้นมาอยู่อันดับ7แซงพวกไบรตันฟูแล่มขึ้นมาก็เป็นรองลิเวอร์พูลแต้มหนึ่งด้วยจำนวนนัดที่เท่ากัน ก็ถือว่า ยังเป็นทีมใหญ่แล้วก็ต้องบอกว่าเชลซีเนี่ยมักจะทำแสบกับ แมนซิตี้บ่อยๆอาจจะไม่ได้ชนะเยอะหรอกแต่ ศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่นะครับศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่อย่างน้อยแฟนเชลซีก็พูดได้ว่า ฉันเป็นมาหมดแล้วแชมป์พรีเมียร์ลีกฉันก็ได้มาหลายสมัยแล้วแชมป์ ที่แมนซิตี้เคยได้ฉันก็ได้มาแล้วแล้วที่สำคัญเนี่ยเชลซีก็เคยเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้ว แมนซิตี้ยังไม่เคยได้เลยเนี่ยครับศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นผลงานฤดูกาลนี้ เชลซีมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเจ้าของสโมสรมีการเปลี่ยนแปลงทั้งผู้จัดการทีมนะครับเกรแฮมพอตเตอร์โยกมาจากไบรตัน ก็ยังประมาทไม่ได้สำหรับแมนซิตี้ถ้าเกิดสะดุดมาอีกแล้วอาร์เซนอลไปตบนิวคาสเซิลได้อีกที่นี่โอ้โหไม่อยากจะคิด นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลทีมเชียร์ของผมไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ขออะไรมากครับฟอร์มไม่ต้องสวยหรูเอาแบบวันที่ชนะเลสเตอร์ก็ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องยิงเองให้คู่แข่งยิงให้ขอ3แต้มจะขี้เหร่จะอะไรก็ตามมาขอ3แต้มมาไว้ก่อนเพราะว่าเล่นก่อน อย่าลืมนะครับลิเวอร์พูลแข่งก่อนเพื่อนเที่ยงคืนครึ่ง เล่นคู่เดียวด้วย พรุ่งนี้ลิเวอร์พูลเล่นคู่เดียวด้วยที่เหลือเนี่ยจะไปเล่นกันวันที่3เข้าเช้าวันที่4นะครับ เนี่ยพวกอาร์เซนอลนิวคาสเซิลแมนยูเอเวอร์ตันอะไรพวกเนี้ยนะครับมันจะไล่ไปส่วนแมนซิตี้ที่จะไปเยือนเชลซีเนี่ยเล่นเป็นคู่สุดท้ายของนัด Boxing Day นัดที่3ก็คือไปเล่นคืนวันพฤหัสเช้ามืดวันศุกร์ที่6เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ลิเวอร์พูลจะมี31แต้ม นะครับ31แต้มก็ จะไปตามหลังแมนยู แต้มหนึ่ง จะไปตามหลังแมนยูแต้มหนึ่งส่วนจะแซงสเปอร์ได้หรือเปล่าต้องดูผลสเปอร์คืนนี้ก่อนถ้าสเปอร์ไม่ชนะวิลล่ามีเฮสัปดาห์หน้า ได้ไม่ใช่สัปดาห์หน้านัดหน้า นัดหน้าพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลเล่นพรุ่งนี้นะครับถ้าคืนนี้สเปอร์ไม่ชนะแล้วลิเวอร์พูลเก็บ3แต้มได้มีเฮแน่นอนนะครับจำนวนนัดบี้บี้กันแบบนี้แล้วก็จะขยับทำแต้มไล่แมนยูเข้าไปเหลือแต้มเดียวแล้วถ้าจะนับเฉพาะจำนวนนัดนะครับถ้าสมมุติว่าลิเวอร์พูลชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ลิเวอร์พูลจะมี31แล้วจะตามหลังนิวคาสเซิลแค่3แต้มด้วยจำนวนนัดที่เท่ากัน เอาละครับลิเวอร์พูลก็ ใช้คำว่าลุ้น top four ได้ยังได้เต็มปากเต็มคำแล้วเห็นไหม เพราะนั้นนี่คือทั้งหมดนะครับเอามาฝากเพื่อนๆสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในช่วงBoxing Day นะครับเล่นกันไปนัดที่2แล้วเหลืออีก2คู่ก็ จะครบทั้งหมดนะครับส่วนนัดBoxing Day นัดที่3ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ลิเวอร์พูลจะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเป็นคู่แรกนะครับเที่ยงคืนครึ่งก็ตามลุ้นตามเชียร์ให้ดีส่วนแมนยูอย่างที่ผมบอกนะครับมาเรื่อยๆแต่ผลงานสยดสยองมากนะระวังให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นแมนซิ นิวคาสเซิลสเปอร์พวกนี้โดนแมนยูแซงได้ตลอดเวลาอาจจะดูหายใจโล่งหน่อยก็คืออาร์เซนอลเพราะผลงานยังติดลมบนอยู่นะครับยังแข็งแกร่งสำหรับปืนโตภายใต้การนำทัพของมิเกลอาร์เตต้านะครับผมแม่ยอดเยี่ยม ทิ้งท้ายครับ แฟนหงก็คงกระดีกระดากันไปแล้วขึ้นศักราชใหม่นะครับวันนี้วันที่1ฝั่งของ อังกฤษก็เข้าวันที่1แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น โคดี้กักโปครับ ก็เป็นนักเตะของลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการหลังที่มีการเปิดตัวตั้งแต่วันที่ 27-28 ธันวาที่ผ่านมาก็ตลาดเปิดวันนี้นะครับ1ธันวาคมก็น่าจะจนถึงวัน สิ้นเดือนมกราคม1เดือน นะครับลิเวอร์พูลได้มาแล้ว1จะมีเพิ่มเข้ามาไหมโดยเฉพาะตำแหน่งกองกลางก็รอลุ้นกันให้ดีนะครับส่วนโคดี้กักโปใส่หมายเลข18แล้วก็จะมีชื่อในเกมที่ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดหรือเปล่าก็รอลุ้นกันถ้าไม่พร้อมก็คงจะไปรอ มีชื่อนะครับในเกม FA ครับที่จะเจอกับวูฟแฮมตันในช่วงเสาร์อาทิตย์หน้าโน้นนะครับผมขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนลูกหนังทุกท่านนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ Football Life ครับทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube จวดแน่นอนครับพี่น้องสวัสดีครับ กลัวน่ากลัวน่ากลัวมาก